ระดมทุกภาคส่วนของสังคมร่วมกันหาคำตอบ สนับสนุนโดยสมาคมการค้าเครื่องกีฬาร่วมกันพัฒนาการค้ากีฬาก้าวไกล สมัครสมาชิกสมาคมโทร 092 445 1881 Thailand Soft Power ในช่วงเวลานี้นะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายกันยามเช้าแบบนี้นะคะด้วยอุปกรณ์กีฬาที่เรียกว่าแข็งแรงทนทานเพราะการออกกำลังกายเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของสุขภาพค่ะวันนี้เอมม่าก็อยู่กับทางด้าน CEO ของบริษัทชั้นนำที่เป็นผู้ผลิตแบรนด์ดังแบรนด์นี้นะคะให้ดังไกลไประดับชาตินั่นเองค่ะขอต้อนรับคุณลีนาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะคุณลีนาค่ะ
ดิฉันชื่อลีนาจรัสทิพสกุล เป็นประธานบริษัท BM Sport and Music ค่ะ
ก็เป็นผู้ผลิตสินค้าที่เป็นเครื่องกีฬามากมายเลยทีเดียวนะคะมีอะไรบ้างคะ
เริ่มต้นจากผลิตไม้ปิงปอง
ไม้ปิงปองไม้ปิงปอง
ยี่ห้อ Big Man
ค่ะ
และแตกลายมาเป็นเชือกกระโดด
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสายกีตาร์แบรนด์เอจิสและปิกกีตาร์ด้วย
มี นะคะก็การแตกลายเป็นเชือกกระโดดแบบนี้เลยสีสันสดใสสวยงามเลยทีเดียวนะคะทำไมถึงตอนแรกก็ไม้ปิงปองก็ดีอยู่แล้วนะออกกำลังกายมันมากตีกันไปตีกันมาแต่วันนี้ทำไมถึงเริ่มที่จะมาผลิตเป็นเชือกกระโดดแบบนี้คะ
ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะมีสินค้าหลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าที่เลือกเชือกกระโดดเพราะว่าการกระโดดเชือก
ง่ายๆเลย
เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ยุ่งยาก
อยู่บ้านก็เล่นได้
มีอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียว
ค่ะ
ราคาก็ไม่แพง
ค่ะ
เล่นที่ไหนก็ได้
ค่ะฝนตกแดดออกไม่ต้องกลัว
ใช่ค่ะ
เล่นได้หมดเลยนะถือว่าเข้าถึงง่ายทุกเพศทุกวัยด้วยไหม
เล่นได้หมด ใช่ ได้ค่ะ
เด็กก็เล่นได้ผู้หญิงเล่นได้
ได้
ผู้ชายเล่นได้และที่สำคัญนักกีฬาทุกคนต้องโดด
เล่นได้ ใช่ค่ะ
เป็นการเขาเรียกว่า เพิ่มในส่วนของกายภาพให้แบบแข็งแรงทนทานได้ทุกตัวของทางร่างกายคือทุกภาคส่วนของทางร่างเลยทั้งร่างเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้เรียกผิดนะทั้งร่างเลยทีนี้นะคะในเรื่องของจุดเด่นหรือจุดแข็งของนี่เลยค่ะบิ๊กแมนที่เป็นเชือกกระโดดมีอะไรคะคืออะไรคะ
ใช่ ก็คือ ด้ามแข็งแรงนะคะ
ด้ามที่แข็งแรงเลยนะคะตัวนี้
แล้วตรงนี้ส่วนนี้ ปรับสั้นยาวได้นะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีน้ำหนักถ่วงดูเบาๆอย่างนี้แต่ว่าเวลากระโดดนี่มีน้ำหนักถ่วงนะคะ
ค่ะ
และ ก็เรียกว่าเด้งได้ดีนะคะ
เด้งได้ดีไม่ขาดง่ายด้วย
ไม่ขาดง่าย
ไม่ใช่กระโดด2ทีขาดปักแล้วอันนี้ดึงได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม
ไม่ ค่ะ
จะแข็งแรงทนทานแล้วก็มีมากมายหลายแบบอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเด็กๆอันนี้น้ำหนักเบาผู้หญิง
แข่งขันใช้แข่งขันค่ะ
จะแข่งขันแล้วก็มีแบบด้านหน้าคุณผู้ชมอยากเอาให้ดูเลยเดี๋ยวขออนุญาตดึงมาแกะเลยแบบนี้แบบนี้อุ้ยค่อนข้างหนักนะคะคุณลีนาแกะให้นิดนึงนี่ล่วงนิดนึงอะ
อ้าวล่วงหมดละ
ค่ะ
แกะออกมาเลยเหรอคะ
เป็นไงบ้างคะแบบนี้แกะออกมาเลยด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนักกีฬาเขาใช้กันฝึกๆเลย
นักมวยค่ะอันนี้
โอ้นักมวยเอาเราแกะแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี
หรือตาม่ฟิตเนสก็จะใช้แบบนี้นะคะ
จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ จะเป็นแบบ ยางที่แบบมีคุณภาพนิดนึงแบบนี้เลยนี่เลยนักมวยจะใช้นี่ ให้แรงสปริงที่ดีมากแล้วตรงนี้ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ที่แข็งแรง
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบจุดเด่น
ค่ะค่ะ
ของทางสินค้าเลยนะคะ
ค่ะ
เชือกกระโดดมีมากมายหลายแบรนด์นะคะทำไมต้องเป็นเชือกกระโดดของ Bigman สิ่งที่มีความตั้งใจที่จะส่งต่อผ่านสินค้าชิ้นนี้คืออะไรคะคุณลีนาคะ
อ๋อคือ Bigman ไม่ได้ขายเชือกกระโดด
ค่ะ ค่ะ
แต่ขายจุดเริ่มต้นของชีวิตที่กระฉับกระเฉง
นี่ยังไงบ้างคะ
มี3ข้อคุณค่าหลักคุณค่าที่1มีความเสมอภาคในสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
มีดีไซน์ที่ทุกคนใช้จริงได้ตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพราคาก็ไม่กีดกันใครนะคะ
มีหลักร้อยหลักสิบก็ซื้อได้แล้วนะคะ
ใช่ใช่ คุณค่าที่2ก็คือมีวัสดุทนทานใช้งานได้ยาวนาน
ค่ะ
และคุณค่าที่3คือส่งเสริมให้เกิดพลังชุมชนสร้างแพลตฟอร์มให้ผู้ใช้ได้แบ่งปันความสำเร็จผ่านโซเชียลค่ะ
นี่นะคะเรียกว่านอกจากจะได้เรื่องสุขภาพแล้วนะคะยังเป็นการแบ่งปันสุขภาพที่ดีส่งต่อให้แก่ทุกท่านทุกเพศทุกวัยและก็ทุกอาชีพรวมกระทั่งพัฒนาในเรื่องของทักษะกีฬาด้วยนะคะทีนี้เมื่อกี้บอกว่าได้มีการส่งต่อได้มีโครงการดีๆที่ทำร่วมกับเยาวชนด้วยมีโครงการอะไร เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ
เมื่อปี 2560 ดิฉันได้ไปดูการแข่งขันกระโดดเชือกที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ได้รู้จักผอ.
ค่ะ
ผู้จัดโครงการนี้เลยมีความคิดที่จะ
นะคะ
นำโครงการนี้ไปเผยแพร่ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
โรงเรียนที่ดิฉันเรียนสมัย อยู่ชั้นประถม ก็เลยติดต่อไปที่โรงเรียนแห่งนั้น
ค่ะ โรงเรียนนี้หรือเปล่าคะเนี่ยที่ดูตามภาพเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นของ
ที่นี่หรือเปล่าคะ
สมุทรสาครค่ะ
อ๋อค่ะที่เขามาถึงจุดเริ่มต้นของเรา
จุดเริ่มต้น แล้วก็ติดต่อไปที่โรงเรียนแห่งนั้น
ค่ะ
และได้รับการตอบรับ
ค่ะ
ดิฉันจึงทำโครงการเสนอไปที่ผอ.ที่จัดโครงการกระโดดเชือกและอบรมนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็เลยจัดทีมงานไปสอนโดยมีดิฉัน
ไปดู
เดินทางไปด้วย
นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยทีนี้
ใช่ แล้วจาก
ค่ะ
หลังการอบรมจากโรงเรียนหนึ่งก็แนะนำไปอีก3จังหวัดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานนะคะก็เลยเป็นที่
ใช่ค่ะใช่
popular เป็นที่นิยมกันขึ้นมานะคะเป็นการเริ่มต้นให้เด็กๆเนี่ยเริ่มรักสุขภาพเริ่มหันเข้ามาสู่กีฬาตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เด็กๆเลยรุ่นอนุบาลรุ่นประถมเลย
ประมาณ7ปีขึ้นไป
7 ปีขึ้นไปประมาณป.1 ป.2 นะคะก็เริ่มที่จะเล่นได้แล้วนะคะก็เรียกว่าสร้างทั้งความสนุกสนานสร้างทั้งความแข็งแรงให้กับร่างกายแล้วก็สร้างสัมพันธภาพที่ดีให้กับเด็กๆในชุมชนในโรงเรียนอีกด้วยนะคะทีนี้อยากให้เล่าฟังหน่อยนะคะว่าได้เรียนรู้อะไรนะคะกับในเรื่องของโครงการของ
ใช่ใช่ค่ะ
Big Man ที่ทำร่วมกันเราต้องเชิญท่านหนึ่งมาแล้ว ดิฉันจะขอเรียนเชิญเลยนะคะ ทางด้านคุณครูจากโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ศรีพิพัฒน์จากจังหวัดสมุทรสาคร อาจารย์สุทนค่ะ เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในทางรายการนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ อาจารย์คะเด็กๆจากโรงเรียนเนี่ยเขาได้อะไรจากการร่วมกิจกรรมเล่นกระโดดเชือกกันคะ
ครับด้านที่หนึ่งเลยก็คือด้านสุขภาพครับแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วด้านที่สองก็คือจะเป็นการแสดงออกถึงความสามารถที่เขามี
ค่ะ
ด้านที่สามก็คือการที่ออกไปสู่เปิดโลกกว้างให้กับเด็กๆเขาจะได้แสดงออกถึงความสามารถที่เขามีในตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยผ่านการกระโดดเชือกเนี่ยครับ
ค่ะ
ทำให้มีประสิทธิภาพในการเรียกว่าสุขภาพดี
นะคะ
นะครับเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านร่างกายให้กับน้องๆครับผม
ให้กับน้องๆด้วยนะคะเป็นการออกกำลังกายด้วยที่สำคัญได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม
ครับ ครับผม
ทีนี้เด็กๆกระโดดยังไงอยากเห็นแล้ว
กระโดดเดี๋ยวขอเชิญน้องๆเข้ามา
ขอเชิญน้องๆจากโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ศรีพิพัฒน์เลยค่ะ
แสดงการโดดเชือกนะครับ
ปรบมือต้อนรับน้องหน่อยค่ะเย้
วัดครับวัดระยะครับมีระยะ
นี่
ครับ พร้อม พร้อมนะครับ
โอ้โอ้โอ้ ยามเช้ามากระโดดค่ะ โอ้โอ้โอ้
ไปเรื่อย
ไปต่อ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 
<laughs> อ่า อ่า
เป็นแบบนี้นี่เองนะคะเล่นไม่ยาก
อ่า
ครับไม่ยากครับไม่ยากต้องอาศัยสมาธิแล้วก็การทำงานเป็นทีมครับ
ค่ะ
นะครับ ครับ
นี่โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำงานเป็นทีม
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณคร
ปรบมือกับน้องๆหน่อัยค่ะ
บเชิญครับ
เชิญน้องๆอยู่หน้าเวทีเลยค่ะนี่ก็จะเห็นว่าน้องๆได้ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีมีพลาดบ้างให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะก็เรียกว่าเด็กๆก็ได้ทั้งประโยชน์ทั้งด้านร่างกายแล้วก็
เชิญเลยครับ ครับ ใช่ครับ ครับครับ นี่ครับ ครับแล้วก็ความสามัคคีเป็นหมู่คณะครับ
ค่ะ
สมาธิด้วยครับ
ค่ะทีนี้นะคะเป้าหมายค่ะคุณลีนาค่ะเป้าหมายที่โครงการต่างๆที่ทำมาเนี่ยมีเป้าหมายอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อเรายังมีกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
อื่นหลากหลาย
ค่ะนอกจากเด็กๆนี้จะมีกลุ่มอื่นอีก
เช่น อ่ะ ใช่ใช่เช่นนักมวย
ค่ะ
กลุ่มคนลดน้ำหนัก
ค่ะ
ฟิตเนส
ค่ะ
นักกีฬากระโดดเชือก แม้กระทั่ง เด็กฝึกสมาธิ
เด็กฝึกสมาธิเอาการกระโดดเชือกคุณผู้ชมไปฝึกสมาธิได้โดยเฉพาะเด็กๆลดการติดเกมติดมือถือวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคุณลงทุนไม่มากค่ะซื้อเชือกไป1ชิ้นคุณลดในส่วนของเด็กติดเกมได้อีกด้วยแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยนะคะได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ออกกำลังกายได้ความกระฉับกระเฉงยิ่งมีเพื่อนหลายๆคนใ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
นโรงเรียน
ครับ
ตั้งกลุ่มกันมาเล่นได้เลย
ชอบครับผม
อันนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะคุณลีนาคะโรงเรียนไหนอยากสั่งซื้อหรือคุณผู้ชมอยากสั่งซื้อหรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อมาที่โดยบริษัททางบริษัทโดยตรงเลยนะคะบริษัท
ค่ะ
BM Sport and Music
ค่ะ ได้เลย
เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
034 450 304
ค่ะ
หรือทาง Shopee หรือทางเว็บไซต์
ค่ะ
BM Sport ค่ะ
ค่ะก็คือเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายส่งตรงทั่วประเทศติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะติดต่อสั่งผลิตก็ได้เราเป็นโรงงานเองนะคะรวมไปถึงจะรับไปขายต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะขายในออนไลน์ต่างๆนะคะเรายินดีสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างความแข็งแรงและสุขภาพดีให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อยากจะฝากไว้ว่า ทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่ ล้วนเริ่มจากวันหนึ่งที่คุณตัดสินใจลุกขึ้นก้าวอย่างมุ่งมั่น
โอ้โหนะคะทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากคุณนี่แหละค่ะตัดสินใจลุกขึ้นก้าวขึ้นมาอย่างมุ่งมั่นแล้วสุขภาพดีไม่เป็นของใครค่ะเป็นของคุณนั่นเองนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของทางรายการ Talk Together ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูและน้องๆนะคะจากโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ศรีพิพัฒน์จังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
น้องๆขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะขอบคุณคุณลีนาด้วยนะคะที่ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆอุปกรณ์กีฬาดีๆอย่างนี้นะคะสร้างให้เยาวชนของชาตินั้นแข็งแรงและที่สำคัญเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพนักกีฬาไทยไปสู้ศึกต่างประเทศอีกด้วยนะขอบคุณคุณลีนาค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการ Talk Together ในวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะกลับมาติดตามรับชมรายการของเราได้ใหม่นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสมาคมการค้าเครื่องกีฬาด้วยนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับทางรายการของเราที่จะผลักดันพัฒนาสินค้ากีฬาของไทยให้ก้าวไกลสู่สากลนะคะลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ